ครับผมครับสวัสดีครับผม ยังอยู่กับหน้างานเก่านะครับผม เจพี่ที่มานะครับผม โอ้พี่น้อง มาหอดหน้างานเลยนะครับผม ไปจังไดมาจังไดอีกบาทเป็นไดเนี่ยมาฝากนำครับโอ้แม่นอีหยังแนว กินเป็นอยู่บ่ล่ะครับ โอ้เกี๊ยวแห้งนะครับผม <laughs> เอาสวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook นำกันแล้วกันนะครับผม โอ้เจพี่ที่กูกระปุ่นแน่นอนอีดีนะครับ เบิ่งเบิ่งของฝากเพิ่นครับเบิ่งของฝากเพิ่น
เต็มไม้เต็มมือครับแล้วก็สีเมื่อละพี่น้องหมานละ
โอ้เจ้าคือเฮ็ดปานเจ้าของรถเท่นี่ <laughs>
มามาหมานละ หมานละครับ
เมื่อเมื่อเป็นหยังล่ะเจ้ามานล่ะ
มาเติมคันเร่งด้วยเติมคันเร่ง
โอ้คือตัวละครับ
โอ้ย ทำให้ไม่ได้เนาะ ค่ะ
<laughs>
มันจะตามมาได้ดิเนาะ
จน
เพิ่น
แล้วโอ้มาทวงเงินค่าน้ำมัน
โอ้เพิ่นมาทวงค่าน้ำมันเด้บ่แม่นเพิ่นแนวใดเด้
โอ้
ก็คือบ้านละยามยามบ่มีของแถมเพิ่นครับผม
เต็มไม้เต็มมือ
เขาเอิ้นอีหยังกินเป็นอยู่บ่
อ่า
แม่นวิสกี้ขาวเฮาอยู่บ่นี่
น้ำน้ำดื่มครับผม
<laughs> ครับผมโอ้เจมาเองเลยนะครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ค่ะ ถ่ายรูปแม่ไว้
ครับ
มาเตี่ยมาถ่ายรูปก็เร็ว
โอ้มีแต่ยูทูบเบอร์ช่องดังๆเลยนี่ครับ
ไงถ่าย
เอาข่อยคือสิกังห่มผู้เดียวเดี๋ยวข่อยกังให้เจ้า
เดี๋ยวยังไม่อีกเร็ว
เอาออกอยู่บ่นี่เอ้ย
ครับผม
บอค่ะบอ
เอาไว้แน่นละ
เอาเท่ๆเลย
<laughs>
โอ้ข่อยกังห่มให้เจ้า
จานเขาบ่จัก
คือหลายล่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เหมือนไม่ได้อาย
โอ้เจมาเองเลยนะครับผมมันเพิ่นมาทวงค่าน้ำมันบ่ยักเสียเบีย <laughs> เจ้าคือได้หลายแท้ของนี่
เอาข่อยก็เป็นลูกค้าเราคือกัน
<laughs> บ่
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเจ
เราไปไว้มาไว้เถอะดิ
เจยืนข้างรถให้จักรูปเนี่ยครับ เจเบียถ่ายคลิปอยู่บ่ ถ่ายให้แหน่
ใช่ไอ้นี้เนาะ
ครับผม
ไปแล้วเสีย
โอ้ เจมาเองเลยนะครับผมฮอดหน้างานนะครับผม แก้วครับแนวนี้ เป็นมาเสียฟรีด้วยกันเนี่ยครับผม
ยืนเท่ปะ
รายการครับผม ยังอยู่กับหน้างานเก่าครับผม ครับผมขอบคุณครับผมมีแต่ช่องดังๆดอกเจ้เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ใน YouTube ก็ได้ครับ <laughs>
เราเรามาเท่านี้แล้วดิ
เออเพิ่นมา
ว้ายเจ้าก็ไปไวมาไวแล้วเลย
<laughs> ไปสัมผัสที่ล่ะ ไปสัมผัสแล้วที่ล่ะ ไปอยู่บ่
สัมผัสบอกให้ได้ไอ้สัมผัส
เจ้ครับ อันเพิ่นอยากสัมภาษณ์ครับได้อยู่บ่ครับฟ้าวอยู่บ่
โฆษณาเนี่ยโฆษณาปั๊มเนี่ยเอ้ย แล้วจะต้องเปล่าอยู่
เพิ่นเพิ่นอยากสัมภาษณ์เจ้เจ้ฟ้าวอยู่บ่ครับ ครับ
ได้ค่ะได้ได้มากมาก
<laughs> ไปที่ละเสียเบียร์โอ้ย
ไปว่าสิโฆษณาปั๊มเจ้าอยู่
<laughs>
เจ้ากับเปล่าคักแน่
มันสิฟ้าวไม่ส่งน้ำมันอยู่บ่จังนี่
ไปส่งน้ำมัน
แม่ค่ะแม่
ฝากอยู่ครับ
สัมผัสบอค่ะบอสัมผัสได้มาก
สามสี่นาทีอะไรครับ
อ้าว
เอาจ้องให้เพิ่นนี่ติเพิ่นสิฮ้อนบ่จัก
เขินค่ะล่ะ ไม่ยังค่ะว่าเป็นหยัง ไม่ย่านแดดไม่ย่านแดด
<laughs> ไปไปส่งน้ำมันอยู่บ่ครับมื้อนี้
เอาต้องไหนค่ะ
เอาซ่อมคุณแล้วครับเพราะผมมันที่เผือดอก
โอ้เอาเอานำกันกับเพิ่นก็ได้ครับแอมเปียเพิ่นดอก
สัมผัสได้จังไหนล่ะวะนี่
เดี๋ยวถามไปเรื่อยๆแล้ว
บอก เขินค่ะล่ะ
<laughs>
ก็ถามถึงคนเลย
โอ้ยเพจเพิ่นดังเด้ครับเจ้
เอาวะค่ะ
ครับผม
หนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
นั่น <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นสัมภาษณ์กันก่อนนะครับเฮาเฮากินน้ำที่ละเฮา
ค่ะ พี่พี่คุณขอบคุณนะคะ
เอ้ยครับ
มาส่งน้ำมันผู้บ่าวรถไถค่ะ
บริการ บ่บ่แม่นมาทวงหนี้ตัวล่ะครับ
มามาทวงเงินมาส่งบินครับ
ทั้งสองเลยค่ะ ค่ะพี่พี่ค่ะค่ะพี่พี่
ครับ เอ้าเจ้าต้องถือตัวนี้มันจังคือ
ไปกับรถไถนะคะ
อืมคักเลย
โอ้ ย
พีพีตั้งอยู่พิกัดตรงไหนครับผม
บ้า คือเว้ย
หน้าโรงเรียนคุณขอบคุณวิทยานะคะ
พ่อใหญ่
หน้าโรงเรียนคุณกับคุณนะครับผู้ใดอยากไปเติมครับ
<laughs> ครับ เจมาเองนะครับผม เอาพี่น้องให้เพิ่นสัมภาษณ์กันก่อนนะครับส่วนผมกับพ่อใหญ่นี่สิโซย
ไปเลยยังรอบ้านนี้
เมื่อนี้เร็วเร็วมือคักเที่ยงเลย
ทางทางโรงเรียนคุณวิทยาเหรอค่ะลูกค้า
พอแล้ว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  เอาเอา
ติดกันเลยนะคะลูกค้า ฝากเลยนะคะมาใส่บริการไหมค่ะนี่ค่ะ
บริการส่งหน้างาน
ส่งถึงหน้างานค่ะ
โอ
ขั้ นต่ำสองร้อยลิตรนะคะลูกค้า
กิโลครับถึงจะไป
ไปหมดค่ะ
ไปหมด
ถ้าถ้า ถ้ามีรถไถกับไปไว้ก็มูค่ะ
<laughs>
แม่พ่อกับไปค่ะ
ครับ
ไป
เอฟซีทุกคนทำกินค่ะ
โอ้ยเบิ่งเลยครับ
อ๋อรถเขียวไป
ไปหมดค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าคันคันคันรถไถมาไว้ก็มูค่ะแม่
เบิ่งครับ ช่องดังเพิ่นซอกัน
รถไถมาไว
ค่ะมากรถไถค่ะ
อ๋อชอบรถไถ
<laughs>
แม่ค่ะมากรถไถค่ะ
เออแล้วก็ว่าเอาเงินคนเป็นเนาะไม่ค่าก็ได้
<laughs>
ไปแมคโครแล้วก็ว่าแมคค่ามักแมคโคร
ไปหมดนะคะลูกค้า
นะคะ
ไปเมืองอุบลกับไปนะคะเด้อ
โอ้
อำนาจกับไปค่ะ
ให้ว่าขายดีในจกโลกฟ้านี่แล้วล่ะปั๊มนี่
<laughs>
ถ้าถ้ารถไถกับแพ้ไว้แน่ค่ะ
โอ้
ถ้าไทยลูกไปชอบว่ามีรถไถหรือไถโหลดเด้
<laughs>
อ้าวผู้ใดบ่มีรถไถก็ไปหารถไถถ่ายรูปให้เราไปส่งน้ำมัน
ได้ค่ะได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะพี่พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
เขาคือเก่งเถอะล่ะ
<laughs>
ฝากมีเลี้ยงค่ะนิเซีย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเจ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณของฝากหลายๆเลยเดี๋ยวสิโค้งไปเติมอยู่มือรุ่นมือนี่มัน
ครับสวัสดีครับ เพิ่นเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
มันเปล่าคักแน่
นอนมาครับ
โอ้ยแล้วมือนั่นแหละครับเขาห่มขามบานี่เฮา
เป็น เป็นจั่งใดพอไปเติมน้ำเพิ่นอยู่บ่แนวนี้
มันอยากเติมคู่มือ แนวนี่
<laughs>
เติมเทละเศร้ามาดูดู
นี่อาจารย์ เป็นไงครับ นะให้ไหน
โอ้ผู้รับนี่ครับเป็นผู้รับผลประโยชน์ผมเป็นเจ้าของรถซื่อๆ
ก็ ให้ว่าน้ำมันนี่ เจ้าของรถยังบ่ได้หลายปานผมมาถ่ายคลิปเนาะ น้ำมันนี่เกรดเกรดดีแห้งครับ <laughs> บอกซื้อซะ หรือหรือจะไว้ไหนเดี๋ยว
รีเจนซี่บ่ รีเจนซี่บ่
<laughs> น้ำมันเกรดดีอยู่
ก็ได้อยู่ได้อยู่
โอ
บ่
้
ให้ว่าต่อต้อมอยู่ไกลปานใดก็ขี่รถมาเติมเจ้าขึ้นเอาว่าน้ำมันเกรดดีบ่ดี
แม่น
บ่บ้านเราบ่ไกลเรามาได้อยู่
น้ำมันสีหยังครับ
ไปสีขาว
<laughs>
แต่มันที่เมียมบ่เคย
พรีเมียม
โอ้ย
มากหลาย
ผมเติมเดือนละเศร้าครับขี่เบิดกับเฝ้าไปเติม
มา มาถึงมือพอดี
เออ
โอ้
แก้ว
เนี่ยเห็นคลิปอย่างบ่ได้มาอยู่เจ้าหลอม
เจ้าบ่ได้มาดอกเมียเจ้า
โอ้ข่อยเติมเติมมาแต่บ้านน้ำอยู่
รับ ผลประโยชน์เต็มเลยโอ้
อ่ะ
ครับผมเอาเจ้เพิ่นเอาน้ำมาส่งนะครับเพิ่นว่ารถบ่แห้งว่านี่
มันมันแล้วครับคลิปนี้เฮา ผมสักวันจ้ะ
เติมหัวเสือให้เพิ่น เอาพี่น้องเอาสมพอซื้อน้ำเพิ่นอยู่ดอกครับบางหันเกี่ยวเขาก็เบิดแสนกว่าบาทนะครับผม เอาพี่น้องเฮ็ดงานกันครับเจ้เพิ่นก็เมื่อแล้วครับผม
อย่าสุไปเว้า มันบ่แม่นแนวสิเฮ็ดงานละปานนี่ล่ะ
ฮะแม่นบ่ เอาติละเสร็จละหาแก้วมาติละ
เอาห่มที่เฮา
เฮ็ดเวียกมันตัว เอาพี่น้องจักสิได้เฮ็ดงานหรือสิได้นั่ง
นั่งเศร้าแห้งซะก่อน
สุมหัวกันล่ะครับโอ้ย
กินข้าวเที่ยงครับพักเที่ยงไปหาโมงเช้า
มีแต่ของฝากเจ้เพิ่นเด้อครับผม โอ้ยสวยก่อนคอแห้งล่ะ
คักหลาย
เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม
มากมากมาก
<laughs> ห่วยมากแล้วว่าซั่น
พ่อใหญ่มากเลยท่านมีเนี่ยมาให้
โอ้ยแก้ว
พ่อใหญ่สิมาซื้อน้ำมันอย่าไปใส่รถไถหานี่
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ
สองร้อยลิตรแล้วยังไปส่ง
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอา